สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ ตอนนี้ค่ะตุ๊กอยู่ที่สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับค่ะ วันนี้พามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินติดคลองนะคะโซนด้านหลังนะคะจะเป็นคลองนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะคะ และฝั่งซ้ายมือของตุ๊กนี้นะคะ ก็อยู่ ติดกับจุดที่จะสร้างโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานลำต้อยติ่งนะคะ ที่ดินที่ตุ๊กนำเสนอวันนี้นะคะ เนื้อที่ 925 ตารางวา เสนอขายราคาตารางวาละ 13,000 บาทค่ะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ กรณีซื้อสดโฉนดเราพร้อมโอนนะคะ กรณีต้องการแบ่งซื้อก็ได้นะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ เสนอขายอยู่ที่ตารางวาละ 14,000 บาทนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ติดถนน2ด้านเลยค่ะ ด้านหน้าอยู่ติดถนนคอนกรีตด้านหลังอยู่ติดถนนลาดยางนะคะ ถัดไปก็จะเป็นคลองค่ะ เหมาะสำหรับสร้างที่พักอาศัยหรือทำธุรกิจได้นะคะ ในอนาคตค่ะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนบดินทร์เดชา 4 นะคะ ห่างกันเพียง 500 เมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ใกล้กับขนส่งเขตพื้นที่ 4 อยู่ใกล้ทาเกตทาวน์อยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะคะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ ออกไปร่วมพัฒนานะคะ หรือออกไปทางขุมทองลำต้อยติ่งนี้นะคะ ก็ไปลาดกระบังได้เลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ถือว่าเดินทางสะดวกสบายนะคะ อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ อยู่ซอยสุวินทวงศ์ 96 นะคะ และยังเป็นที่ดินที่อยู่ในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับด้วยค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้ สวยงามมากๆเลยค่ะ หรือจะทำเป็นบ้านสวนก็ได้นะคะ จะทำเป็นบ้านเดี่ยวสวยๆ หรือจะสร้างคฤหาสน์ก็ได้นะคะ ถือว่าอยู่ในทำเลที่ดีทำเลอนาคตค่ะ ท่านใดสนใจค่ะ ติดต่อคุณตุ๊กนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม นัดชมที่ดินซื้อที่ดินติดต่อหาตุ๊กได้เลยนะคะ เบอร์โทร 099-221-6289 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ